Don't touch my.
แรกครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมในวันนี้พบกับผมในรายการ Gamer ที วี นะฮะ Gamer ที วี Thailand นะฮะ โอเคนะฮะก็เอาเก็บค้าง ก็มาพบก็พบกับผมในเออเออการนะฮะ ก็พบผมเอ้ยก็มาอยู่กับ ฟาร์ม ฟาร์มแกะฟาร์มหมูนะฮะเครื่องปั๊มหมูเครื่องปั๊มมั้งเรียกเครื่องปั๊มไม่รู้ แค่นี้ก็ประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้เนี่ย มีเจ้าวงเล็กสำหรับแกะสองตัวเอ่อประมาณนี้มีสามบล็อก เป็นหกบล็อกนะฮะ สำหรับแกะตัวหนึ่งนะ ของแกะวางวางวางนี่วางนี้ เฮ้ยได้นี่หว่า นี่ ก็จะเป็นสี่บล็อกนะฮะ ได้ปะดูก่อน จุ๊บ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  โอเคฮะประมาณนี้นะนี่ ก็เอานี่มาล้อมเลย นี่เอานี่มาล้อม นี่มันออกไปไหนได้ครับ เพราะว่าแกะมันกระโดดไม่ได้ขนาดนี้หรอก ห้องเลยแกะผัวเมียสองคน นี่ก็ได้ประมาณนี้ฮะ เราจะลงไปเก็บก็ ชัวร์ ย่อง ปล่อยลวงโอเค แล้วแต่ถ้าใครจะเติมประตูก็เติมไปนี่นะครับผมจะทำฟาร์มใหญ่ ทำไมต้องไปอยู่ใกล้ๆกันด้วยวะ อือระวังหมูเพื่อหมูออก โอเคนะ ก็จบคลิปเพียงนี้ครับ ขอขอบคุณนะ นะครับ บ๊ายบาย